กูง่วงแล้วอ่ะเดี๋ยวกูไปนอนก่อนนะ
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวกันดิ ภู ถามอะไรหน่อยดิ ทำไมมึงหายไปวะ ไม่ติดต่อใครเลยด้วย ฮะ
ถ้ากูบอกว่า กูยังไม่พร้อมบอกมึงตอนเนี้ยได้ไหม
เออเออ ก็ได้ มึงพร้อมเมื่อไหร่ค่อยบอกกูรอได้ กูขอแค่อย่างเดียว มึงอย่าหายไปไหนนะเว้ย <coughs> ว้า นี่กูว่า เริ่มง่วงแล้วเว้ย รู้ป่ะ กูอ่ะเป็นครั้งแรกเลยเนี่ยที่ไม่ต้องใช้ยานอนหลับ กูไม่เคยนอนก่อนตีสองมาเกือบสิบปีนะเว้ย
ไอ้น่าน มึงอย่ารู้เลย ว่ากูหายไปเพราะอะไรอะ
มันไม่ใช่เพราะเธอสักนิด ที่ฉันต้องหายไป เธอรู้บ้างไหมทุกครั้งมีเธออยู่ข้างกันมันดีเท่าไร ยิ่งไกลก็ยิ่งต้องการ ให้เธอมองเห็นกัน เป็นมากเกินกว่านั้นมันทนไม่ไหว
จะให้ฉันเป็นอะไรก็ยอม จะให้ฉันอยู่ตรงไหนก็